สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความฝัน ทำนายความฝันพร้อมกับเลขเด็ด คลิปนี้จะมาพูดถึงความฝัน ฝันว่าเพื่อนตายนั่นเอง หญิงชายใดที่ฝันว่าเพื่อนตายนั้น ทำนายว่า หากใครที่เป็นคนโสดนั้น ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับเนื้อคู่ คุณรู้สึกว่าอะไรก็คลิกกัน อะไรก็เข้ากัน คุณจะหลงไหลในความรักครั้งนี้ มากกว่าความรักที่ผ่านๆมาของคุณ ใครที่เข้ามาจีบ เข้ามาคบหาคุณในช่วงนี้ คือเป็นคู่แท้ ส่วนความรักของคนที่มีคู่แล้วนั้น ให้ระวังในเรื่องของมือที่สามคนที่ฝันนั้นเป็นผู้หญิงก็ให้ระวังแฟนไว้ดีๆนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะนอกลู่นอกทาง แต่ถ้าคนที่ฝันนั้นเป็นผู้ชายนะ ก็ให้ ดูว่าเออคนที่เข้ามาที่คนที่ไม่ใช่แฟนนั้นอาจจะมาทำร้ายความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ของเราก็ได้นะ ให้เรามัดระวังในเรื่องของตรงนี้ไว้ด้วยนะ อาจจะเกิดปัญหา แล้วมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่ภายหลัง การที่เราฝันเห็นคนตายนั้น ซึ่งคนตายนี้เป็นเพื่อนของเราด้วยก็จะมีโชคลาภนะ เป็นเรื่องของ อ่าความเชื่อของโบราณกาลที่ผ่านมานะ เชื่อว่าเออคนที่ฝันเห็นว่าคนตายนั้นมาหาหรือเป็นเพื่อนของเราที่ตายไปเนี่ยก็อาจจะมีลาภ ถ้าหากคนที่ฝันนั้นกำลังป่วยหรือกำลังแบบมีไม่สบายเป็นโรคอะไรแบบเนี้ย ก็จะหายไปนะ หรือคุณกำลังมีปัญหาในเรื่องต่างๆอยู่ ปัญหานั้นก็จะคลี่คลายได้นะ ถ้าในความฝันนั้นเพื่อนของคุณนั้นฟื้นขึ้นมา ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมา ก็มีโอกาสที่มันจะเป็นความฝันที่ดีขึ้นขึ้นไปด้วยนะทุกคนสำหรับคนที่ตกงานอยู่ก็ในช่วงนี้ถ้าไปสมัครงานที่ไหนนะ มีเกณฑ์ว่าเขาจะรับนะ จะได้งานใหม่ๆ แบบที่คุณก็ไม่คิดมาก่อนว่าจะได้งานนี้นะ คนที่ทำงานอยู่นะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีเงินทิปมามีเงินเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีงานที่ที่สองที่สามมาทำให้คุณนั้นมีงานเข้ามาใหม่ๆ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินเพิ่มมากขึ้นตามมานะ เรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวค้าขาย ตอนนี้ก็กำไรกำลังเริ่มเห็นแล้วนะ เริ่มเห็นทางว่าเออกำไรมาทางไหน เริ่มจับทางถูก คุณก็จะมีกำไรมานะ ในช่วงนี้เป็นกอบเป็นกำเออ น้ำขึ้นก็ให้รีบตักกันนะทุกคน แล้วนอกจากเรื่องการงานจะดีแล้ว ในเรื่องของโชคลาภนะ เราก็มีเลขมงคลเลขเด็ดๆมานำเสนอ ฝันว่าเพื่อนตัวเองตายนั้น เลขเด็ดคือเลขศูนย์ บางทีก็ศูนย์ศูนย์ สี่ห้า เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ห้า ถ้าเกิดว่าเพื่อนของเราเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นเลขห้านะ แต่ถ้าเพื่อนของเราเป็นผู้หญิงก็ประมาณเลขสี่นะทุกคนก็ลองจับจับใส่เสียงเสียงกันบ้าง มีโอกาสที่จะถูกนะทุกคนอ่ะ สำหรับฝันว่าเพื่อนตายก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะทุกคน สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นอกจากความฝันแล้วก็ยังมีคลิปอื่นๆของเราด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ